งานปะผุนะครับ ดู เหมือนเดิมแหละรถบรรทุกน้ำแข็งเสาพวกนี้ มันผุก็ดามไว้ประมาณนี้ครับตัวบน สนิมกินไปประมาณหนึ่งมิลแล้วนะกินนั่นเหล็กไป ก็ไม่เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าใช้ได้อยู่ อันนี้ก็ทำการดามเหล็กเข้าไปนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเต้าแหนบนะครับเต้าแหนบตัวหน้า คือข้างหลังนะครับข้างหลังตัวนี้แผ่นข้างหลังมันฉีก นี่ ก็เลยตัดเหล็กมาแปะใส่อย่างนี้แล้วก็หาศูนย์เจาะรูเชื่อม ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็แบบว่าตัวแผ่นข้างหลังมันฉีกแล้วใช่ไหม แล้วมันไม่มีตัวประคองตัวนี้นะ ตัวนี้ก็จะขยับได้ทำให้ ตรงนี้ครับรูตรงนี้ มันขยายใหญ่ขึ้นมาเป็นวงรีครับไม่เป็นวงกลมก็ทำการเชื่อมพอกแล้วก็ เจียแต่งให้เป็นมนๆอย่างนี้ ส่วนรูนี้ก็เจาะใหม่ครับนี่รูยึดตัวนี้ ก็เจาะใหม่นะครับ พวกนี้เป็นเต้าแหนบนะครับที่เป็น ใช้ยางหูแหนบครับจะไม่ได้ใช้บูทจะเป็นรูใหญ่แบบนี้ครับเวลาใส่บูทจะ ทำการใส่ง่ายๆนะครับ เวลาใส่บูทมันจะใส่ง่ายนะครับ ถ้าเกิดพวกที่เป็นบูทหูแหนบตัวหน้านะ เช่นของ ที แม็ก นะครับ เขาจะเป็นรูเท่ากันเลยแล้วจะเป็นสลักแบบนี้จะเป็นรูสวมเข้าไปเท่ากันเลย นะครับ จะไม่ใช่รูใหญ่ๆแบบนี้อันนี้เขาทำมาเพื่อที่จะใส่ยาง หูแหนบง่ายๆครับเวลาเปลี่ยนถ่ายก็จะทำง่ายกว่านะครับผมครับมาดูข้างในเห็นไหม อันนี้ผมตัดมาเชื่อมแปะอย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้แหละ ทำได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้แหละเนาะ ฝั่งนี้ของเดิมก็ประมาณนี้ส่วนฝั่งนี้ก็ ดามนะครับคือตรงนี้มันเป็นรูรูแบบนี้ฟืบ ฟืบมันผุก็เอาเหล็กมาดาม ก็ยากพอสมควรอยู่นะครับ ส่วนเสาพวกนี้นะ ก็ดามประมาณนี้ครับ แบบดามแบบไม่ถอดตู้นะไม่ยกตู้ออกนะครับ ดามแบบไม่ยกตู้ออก ก็มันผุเยอะแล้วเห็นไหมดู ผุไปเยอะแล้วอันนี้ก็ ทำแค่นี้ครับแล้วก็จะเอาไปเข้าอู่พ่นสีช่วงล่างนะครับ มีทั้งหมดแปดขานะครับขาตู้ เห็นไหม เราเราทำการดามแล้วเราก็เปลี่ยนน็อตใหม่ ก็ทำไว้แค่ประมาณนี้พอนะครับ ส่วนแหนบนะครับแหนบคันนี้ เรียงมาไม่ไม่เหมือนกันเห็นไหม แบบว่าแหนบมัดบนมันขาดไปประมาณสองแผ่นแล้วเขาก็ไปเอาแหนบ บรรทุกแบบนี้มาใส่ครับตรงๆอย่างนี้ มาใส่สองแผ่น ส่วนฝั่งนี้เห็นไหม มันต่างกันนะฝั่งนี้จะยังไม่มีแหนบหัก หรือหายไปไหนนะครับจะยังอยู่ครบอยู่แต่ฝั่งนี้ มันหายไปสองแผ่นเขาก็เอามาใส่สองแผ่นนะครับ ก็เลยทำให้รถเอียงครับ ส่วนโช้คก็ซึมรั่วซึมแล้วครับเห็นไหม ความผุของเขาผุมาก อันนี้เราก็จะ เอาไปทำสีก่อนครับเพราะว่าสั่งอะไรอยู่ คันนี้ลูกค้าเดินอะไรเองนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับอัปเดตให้ดู